สวัสดีครับทุกท่านครับมาพบกันอีกครั้งนะครับขุนศรีนะครับวันนี้มาพบกันช่วงใกล้ค่ำนะครับ5 โมงนะครับ5 โมงเย็นนะครับผมจะพาทุกท่านเข้าไปดูที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะที่100 ตารางวานะครับ ขายเพียงแค่ 550,000 บาทนะครับตกตารางวาละ 5,500 บาทเท่านั้นเองนะครับ พิกัดของที่ดินแปลงนี้นะครับตั้งอยู่ที่ ตำบลราษฎร์นิยมอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับ ท่านที่มาจากทางจังหวัดนนท์นะครับวิ่งเส้นบางบัวทองสุพรรณนะครับ แล้วก็ ไปกลับรถ เข้าถนนเส้น300เขาเรียกว่าเส้น3008นะครับเป็นทางหลวงชนบทนนทบุรีนะครับจะมาถึงปากซอยตรงนี้ ที่จริงๆก็คือเข้าในซอยเนี้ยแต่ถนน หลังฝนตกหนักก็ค่อนข้างจะเละนิดหนึ่งนะครับ เข้าไปประมาณ320 เมตร นี่คือถนน3008นะครับ มาจากถนน340ประมาณ5 กิโลเศษๆนะฮะก็จะมาถึงปากซอยจุดสังเกตก็คือ ตรงปากซอยทางเข้าเนี่ยมันจะมีเป็นเสาไฟฟ้าอ37จุดเด่นก็คือราคาถูกนะครับขายเพียงแค่ 550,000 นะครับ แต่จุดอ่อนก็มีก็คือทางเข้าอ่ะพอดีฝนตกมันก็จะเละๆแบบนี้ ที่ดินแปลงที่เราขายเนี่ยอยู่ด้านในนะเป็นที่ดินที่ถมไว้แล้วทั้งแปลงนะเป็นที่ดินแปลงมุมนะ ตรงปากทางเข้าเนี่ยก็จะมีบ้านอยู่หลังหนึ่งนะเป็นลักษณะเป็นบ้านสวน จังหวะฝนตกหนักประมาณ 2-3 วันมาเนี่ยฝนตกทุกวันนะถนนทางเข้าก็จะเละปกติก็รถยนต์วิ่งเข้าถึงที่ได้ครับ แต่วันนี้ไม่กล้าฮะดูเละขนาดนี้ไม่กล้า เดี๋ยวติดลมนะครับก็เลยจะพาทุกท่านเดินเข้าไปเลย320 เมตร จริงๆเขาบอกว่าระยะเดินก็คือ500 เมตรนะฮะก็320 เมตรนี่สบายๆนะชิวๆนะหรือว่า เดินชมนกชมไม้ไป ด้านซ้ายเราเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นบ้านสวนนะครับ แปลงนี้น่าจะเหมาะสำหรับท่านที่มองหา ท่านที่อยู่ในเมืองนะฮะในกรุงเทพในจังหวัด ในเมืองนนท์อะไรประมาณนี้ต้องการที่ดินชานเมืองเพื่อทำเป็นบ้านสวนแปลงนี้ก็เหมาะนะครับ จริงหน้าที่ดินโซนเข้าไปเนี่ยจะมีเสาไฟฟ้าเป็นระยะระยะ แต่หน้าที่ดินยังไม่มีไฟนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินชานเมืองเพื่อทำเป็นบ้านสวนนะครับแปลงนี้ก็ เป็นอีกทางเลือกแล้วกันนะครับจริงๆที่ดิน ก็แต่ละแปลงก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันไป อย่างแปลงนี้เท่าที่ผมมองดูก็จะมีจุดอ่อนในทางเข้าออก อาจจะยังไม่สะดวกนิดสักเท่าไหร่ มาถึงตรงนี้ถนนก็โอเคละ ถือว่าพามาเที่ยวนะฮะเห็นไหมนี่คือสิ่งแวดล้อมธรรมชาตินะฮะ ด้านโน้นก็จะมี มันจะมีชุมชนบ้างนะฮะแต่ยังไม่หนาแน่น มีชุมชนบ้างยังไม่หนาแน่น ด้านซ้ายยังเป็นทุ่งนาอยู่นะครับ สวนไทรน้อยส่วนใหญ่ยังเป็นเกษตรกรรมนะครับเป็นทำนาข้าว นะ ยังทำนาข้าวอยู่นี่คือโซนแปลงด้านข้าง แปลงเราเข้ามา320 เมตร ถ้าหมดฝนก็รถวิ่งเข้าออกสบายนะก็มีบางรายที่เขามาถมที่ไปแล้ว เตรียมจะทำเป็นบ้านสวน เหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินชานเมืองนะครับเพราะเพื่อทำเป็นบ้านสวนนะครับ ฝั่งนี้ก็ถมไว้แล้ว ก็เตรียมรอสร้าง บ้านสวน เป็นลักษณะเป็นที่ดินจัดสรรนะแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อก มีเสาไฟนะครับแต่ว่ายังไม่มีสายไฟนะ ท่านที่มาอยู่ ก็มีทางเลือกนะอาจจะใช้เป็นโซลาร์เซลล์ก็ได้ท่านที่ทำ สวนเกษตรนะ อย่างแปลงนี้เขาเริ่มทำแล้ว เห็นไหมเริ่มเอาต้นไม้มาปลูกแล้ว เห็นไหม นี่คือด้านข้าง แปลงที่ดินของเราที่ขายเนี่ยคืออยู่ด้านหน้าเราเนี่ย320 เมตรก็ถือว่าเป็นระยะเดินได้นะครับจากปากทางถนนเส้น3008นะฮะ ท่านที่มาจากทางจังหวัดนนทบุรีผมจับพิกัดจากเซ็นทรัลเวสเกตแล้วกัน จากเซ็นทรัลเวสเกตมาถึงนี่ก็วิ่งรถประมาณสัก20 นาทีถึงเลย20 นาทีเพราะ ระยะทาง31 กิโลจากเวสเกตมาถึงนี่ จากปากทางตรงถนน340เข้ามาก็อยู่ที่5 กิโลเศษๆนะจริงๆ ท่านที่มาจากทางเวสเกตมาจากบางบัวทองก็มาถึง ตรง โรงงานเถ้าแก่น้อย เราสามารถเบี่ยงซ้ายแล้วก็ลอดเส้น340แล้ววิ่งเลียบคลอง ลากค้อนมาก็จะใกล้กว่านะฮะ ก็จะใกล้กว่า เขาได้หลายทางนะหรือจะเข้าทางเส้นฤชุพันธ์ก็ได้ก็เป็นเส้นเชื่อมต่อกันหมดเลย นี่คือที่ดินแปลงที่เราขายนะครับ จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็คือถมไปแล้วทั้งแปลงนะครับ หน้ากว้างประมาณ19เมตรลึกประมาณ21เมตรนะครับ ที่ดินหันหน้าไปด้านทิศใต้ อย่างนี้น่าจะเหมาะในการทำเป็นบ้านสวนนะครับบ้านพักผ่อนวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือเป็น ทำเกษตรพอเพียงหรือท่านใดที่ พอมีกำลังหน่อยก็อาจจะซื้อเก็บเป็นลงทุนเพื่อเก็งกำไรหรือเป็นมรดกไว้ให้ลูกหลานก็ได้การซื้อที่ดิน ไว้เนี่ย ดีกว่าการนำเงินไปฝากแบงค์นะครับเพราะว่ามูลค่าที่ขึ้นทุกปีครับ ขึ้นทุกวินาทีนะครับโดยเฉลี่ยก็ 5% ถึง 15% ขึ้นอยู่แล้วแต่ละปีอ่ะดีกว่าเอาเงินไปนอนในแบงค์นะครับผมแนะนำให้มาซื้อที่เก็บไว้ดีกว่านะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับ ถนนหน้าที่ดินก็น่าจะกว้างนะครับ ถนนหน้าที่ดินกว้างประมาณ เอาเบื้องต้นคือ6เมตรขั้นต่ำ จุดเด่นของที่ดินอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นที่ดินแปลงมุมนะครับนี่คือเป็นถนนซอย เป็นที่ดินแปลงมุม อันนี้คือเสาหลักหมุดของแนวถนนนะที่ดินมันจะอยู่ประมาณนี้ แนวเขตที่ดินจะประมาณนี้ ลึกไปด้านในครับ เป็นที่ดินแปลงมุมถมไว้แล้วทั้งแปลงนะ กว้าง19ลึกประมาณ21เมตรนะครับ ด้านหลังก็จะมาชนกับที่ดินอีกแปลงหนึ่งด้านหลัง ก่อนหน้านี้ทำนาข้าวนะครับ เพิ่งมีการรังวัดได้ไม่นานนะรังวัดเสร็จก็ถมที่เลย ประมาณนี้ กว้าง19ลึก21ก็เป็นแปลงเล็กๆนะฮะไซส์นี้ผมมองว่า อยู่ไม่นานนะครับไซส์นี้ราคานี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ ก็จะมีจุดอ่อนบ้างคือทางเข้าออกช่วงนี้ฝนตกหนักก็จะเละนิดนึง ก็รอ หมดฝนประมาณสักไม่เกิน 2-3 วันก็รถวิ่งเข้าออกได้สบายอันนี้คือแนวเสาที่มีการรังวัดได้ไม่นานนะครับ หลักหมุดยังแดงๆอยู่ ถมที่ไว้เรียบร้อยรังวัดไว้เรียบร้อย มาทำรั้วได้เลยครับ ทำรั้ว ทำเป็นบ้านสวนเหมาะมากๆแปลงนี้ ฝั่งตรงข้ามก็ เป็นนาข้าวนะครับ บรรยากาศดีมากๆครับทุกท่านท่านใดสนใจต้องรีบเข้ามาดูนะครับผมมองว่าราคานี้ ผมมั่นใจว่าอยู่ไม่นานนะครับ 550,000 บาทนะ 550,000 บาทโฉนดพร้อมโอนนะครับ โฉนดพร้อมโอนราคานี้โอนให้ด้วยนะครับราคานี้โอนให้ด้วย 550,000 บาทตกตารางวาละ 5,500 บาทเท่านั้นเอง ท่านใดสนใจนะครับโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ครับที่ 081 2688747 ขุนศรีนะครับหรือจะแอดไลน์มาคุยกันก่อนก็ได้นะครับ tp.lucky แล้วก็เลข1ครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่เท่านี้นะครับทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยทุกท่านขอบพระคุณและสวัสดีครับ